ญาติโยมเอาไปบูชาเนี่ยเบี้ยแก้มันดียังไงอาจารย์
ครับ
เบี้ยแก้เบี้ยกัน
ครับ
ถ้าเราไม่แก้เราไม่กัน
อืม
เดี๋ยวมันจะแย่ภายหลัง
ครับ
เบี้ยแก้เนี่ยตามสูตรแล้วจะต้องมียาจินดามณี
ครับ
ยาจินดามณีลูกพัดหยิบโถนะอาจารย์เล็กหยิบโถยาจินดามณีมา
ครับ
นะ
อืม
อาตมาภาพจะบอกให้โยมเลยไม่สอนงมงายว่า นะการที่ทำเบี้ยแก้เนี่ยอาตมาบอกเลยว่าโยมเอาไว้แก้ไว้กันยาจินดามณีนั้นมีเขี้ยวกำจัดงากระจายพายกระเด็นเขี้ยวหมูตันฟันเสือโคร่งขี้ชะมดใบหนาด
ครับ
ไม้สามกันคือกันเกากัญชากันละปังหา
อืม
นะเขี้ยวงามีพร้อมของแก้อาถรรพ์นี่โยม นี่
อันนี้เขาเป็นสูตรโบราณเลยใช่ไหม
โบราณของสูตรของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับ
นี่หอมชื่นใจ
อืม
ถ้าเกิดในเบี้ยแก้
อืม
ผงพุทธคุณมาหน่อยอาจารย์หยิบผงพุทธคุณมา
ครับ อืม
ถ้าไม่มียาจินดามณีไม่สำเร็จเป็นเบี้ยแก้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจำไว้นะ
ครับ
เบี้ยแก้ต้องมียาจินดามณีนี่
ครับ
มียาจินดามณีใส่ทุกตัว
ครับ
นะแล้วสิ่งสำคัญก็คือปลอด
อืม
เอาปลอดมา
ครับ
ปลอดมาด้วยนะเอานี่ผงเอาเบี้ยแก้ที่เสียแล้วมา
อืม อืม
ใส่พานยกมาน้องพัดเอาปลอดมานี่ผง
ครับ
พุทธคุณ
อืม
อันนี้เป็นพันๆวัด
อืม
หลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูน
ครับ
เมื่อตอนท่านมีชีวิตอยู่ท่านปลุกเสกผงเอาไว้ผมแล้ว
ครับ
แล้วก็พระอะไรต่อมิอะไรเนี่ยเป็นพันๆวัด
ครับ
โยมนะ อันนี้ไปล่อมานี่มา สั่งซื้อมาจากจันทบุรี
ครับ
นี่เป็นปลอดอันเนี้ยขวดแค่เนี้ย
ครับ
5,800 5,800เพราะว่ามันเกิดจากธรรมชาติ
อืม
ปลอดวิทยาศาสตร์ไม่มีอย่าไปเชื่องมงายบ้าบอคอแตก
ครับ
ปลอดนี่ออกมาจากดิน
ครับ
สมัยญี่ปุ่นสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเอาเข็มลงกระแทกลงไปในดินปลอดทะลักขึ้นมาเลย
อืม
มันเป็นแร่ธาตุ
ครับ
กายสิทธิ์
อืม
แล้วอาตมาภาพเนี่ยใส่ทั้งปลอดหุง
ครับ
ปลอดหุง
อืม
และก็ปลอดสำเร็จ
ครับ
แล้วปลอดที่ยังไม่ได้หุงใส่รวมกันเรียกตัวปัง
ครับ
ตัวปังนี่ใส่แน่นและถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยปลุกเสกเนี่ยโยมอาจารย์
อืม ครับ
อันนี้เบี้ยเสียนะเสียยังไง
อืม
เนี่ยดู ถ้าคนไปถูกกระทำมาแล้วเนี่ยลมเพลมพัดไปปะทะมาเนี่ยจะออกมาเป็นผงขาวๆอย่างนี้เลย อาจารย์เห็นชัดไหม
อ่าฮะฮะ
เนี่ยเขย่าให้ดูเลยนะ
อ่าฮะฮะฮะ
ชัดนะ
อ่าฮะอืม
อันนี้เนี่ยผงนี่อาตมาไม่เคยใส่สีขาว
ครับ
ไม่มี
ครับ
ไม่ว่าต่างวาระต่างที่คนที่ไปงานศพมาไป ผจญภัยมาเนี่ยไปเจอคุณไสยมนต์ดำต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าใครถูกกระทำลมเพลมพัด เมียน้อยทำเมียหลวงเมียหลวงทำเมียน้อย
ครับ
ทำเสน่ห์ยาแฝกเรียกว่าของสกปรกบ้าบอคอแตกให้สามีกินเนี่ยมันต้องอาปีการกินีจันไร
อืม
นะอาตมาเนี่ยใส่แต่ผงดำโยมดู
ครับ
ไม่มี
ครับ
นะแม้แต่ยาจินดามณีเนี่ยปลอดเนี่ยนะนี่ยาจินดามณีให้โยมดูนะ
ครับ
อันนี้ของจริง
อืม
อาจารย์เจี๊ยบทำอะไรแล้วต้องตั้งใจทำไม่ได้สักแต่ว่าเอาเงิน
ครับ
ให้เขาใช้ได้ผลจริงนี่ปลอด
อืม
ที่เขาไปล่อมาเนี่ย
ครับ
นะไม่ใช่ประหลอดวิทยาศาสตร์อย่าไปเชื่องมงายไม่มี
ครับ
อันนี้ประหลอดธรรมชาติ
ครับ
ในประหลอดน้ำ
อืม
และประหลอดที่หุงแล้วเนี่ยอาตมาก็มาตำใส่
ครับ
นะญาติโยมเอาไปใช้กันโอ้โหอาจารย์บอกว่าดี
อืม
ไม่เคยมีเงินแสนก็มีไม่เคยเหลือเก็บตอนนี้ลูกมีกินมีใช้แล้ว
อืม
นะไม่ทุกข์ใจแล้วเอาเบี้ยแก้ชีวิตเขาเรียกว่าเบี้ยแก้สร้างวัด
อืม อืม อืมก็มาเล่าให้ฟังกันทุกวัน
มาเล่าให้กันฟัง
ว่าฮะอ่า
นี่เป็นเบี้ยแก้สร้างวัด
ครับ
นะโยมดูนะเนี่ยผงมันออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
อาจารย์เห็นชัดไหม
เห็นชัดฮะ
นะ
ฮะฮะ
อันเนี้ยถ้าไปถูกกระทำมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้ลักษณะเคสเดียวกันหมด
ครับ
ต่างวาระต่างสถานที่
อืม
บางคนอยู่รามอินทรา บางคนอยู่เพชรบุรีราชบุรีเนี่ยใส่แขนไว้ก็ออกมาเหมือนกันเห็นไหม
โอ
มัน้จะออกมาไม่ได้มันต้องผ่านชั้นมาก่อน
อ่าฮะ
แต่เนี่ยเบี้ยแก้เนี่ยเขาแก้เขากัน
ครับ
เบี้ยแก้เบี้ยกันตอนนี้ที่ดังก็มีหลวงพ่อนะวัดกลางบางแก้ว
ครับ
ใครจะไปบูชานั่นที่นั่นก็ได้
อืม
นะเพราะว่าต้นตำรับอยู่ที่นั่น
อืม ตั้งแต่หลวงปู่บุญหลวงพ่อเพิ่ม
หลวงปู่บุญพ่อเพิ่มหลวงปู่เจือ
พ่อเจือ
อันนี้แต่อาจารย์เจี๊ยบไม่เก่งอะ
นะฮะ ครับ
แต่ออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
นะก็ไม่ว่ากันนี่เยอะแยะเลยเขาเอามาคืน
นะฮะ อ๋อฮะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่เสียหรอก
ครับ
แต่เขากลัวเพราะ
อืม
มันต้องคุณไสยมนต์ดำมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูนะเนี่ยเขาเอามาคืนนะเขาเอามาคืนอาจารย์เจี๊ยบ
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าเขาไปปะทะมาแล้วเบี้ยปะทะมาแล้ว
ครับ
นะเขากลัวเนี่ยบางทีขาวอย่างนี้เลยเนี่ยขาวอย่างนี้เลย
ครับ
ผงทุกตัวออกมาเหมือนกันหมด
อืม
อาตมาไม่ได้สอนให้งมงายนะ
ครับ
ญาติโยม
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังกับขี้เถ้าผีเลยเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ดูดิ
อ่าฮะครับ
นะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อฮะมันจะออกมาอย่างนี้เลย
นะ ครับผมเขามาป้องกัน
อ่าหมาย ถึงว่ามันปะทะมา
ปะทะมา
อ๋อฮะฮะ
บางคนเนี่ยเฉพาะทางเลี้ยวทางโค้งตามหน้าบ้าน
อืม
สามแยกสี่แยกถ้าบ้านอยู่ทางเลี้ยวไฟเนี่ยเขาสาด
ครับ อืม
ถ้าตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาบอกโอ้ยยั่ว
อืม
บ่อยห่อ
อืม
จอมิไกก็บ่อยห่อจอเสียงนี่ก็บ่อยห่อ
อืม
ทางเลี้ยวทางโค้งไฟสาดหน้าเข้าหน้าบ้านหน้าร้านทำธุรกิจหน้าที่การงานลูกหลานแตกแยก
อืม
ไม่ค่อยมีความสุขไม่ต้องเชื่ออาตมาภาพนะไปสังเกตดูที่บ้านโยมเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
อืมมันหนีไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยไอ้ทางแยกทางอะไรเสาไฟที่บอกว่าเหมือนกับธูปจุดหน้าบ้านเขาก็ย้ายเสาไม่ได้เพราะว่าเสามันลงตามนะตามจุดนะเราแต่เรามีวิธีแก้
ไม่ได้อาจารย์ ครับ ตามจุด ตามจุด เอาเบี้ยแก้เนี่ยเอาเหรียญท้าวเวสสุวรรณไปติดไว้หน้าบ้าน
อืม ครับ อืม
แล้วสำคัญเนี่ยเราไม่ต้องใช้กระจกเพราะนี่มันมีอยู่แล้ว
โอ
กระจกอยู่ในตัวเหรียญอยู่แล้ว 8 ทิศ
้ ครับ ครับ
นะ
อืม
8 ทิศท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์เจี๊ยบตอนนี้ญาติโยมมาบูชาเยอะมาก
ครับ
แต่เบื่ออย่างเดียวให้จานเนี่ย
อืม
จานไม่ไหว
จานไม่ไหว
บางคนมาเปลี่ยนไปเนี่ย20 เหรียญ 15 เหรียญให้จานหมดทุกเหรียญไม่ไหว
อืม อืม
จานน้อยๆได้จานมากๆไม่ไหว
อ่าฮะเพราะบางทีมากันเป็นถุงอย่างเงี้ยนะฮะ
นะ ครับ ครับ
นะ20-30 เหรียญ
ญาติโยมท่านใดนะที่สนใจจะมาบูชาเบี้ยแก้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้
อ่า ครับ
สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ต้อง
อืม อืม
ปลีกเวลาเพราะวันนี้ไม่ว่างเลย
โอ้ วันนี้ไม่ว่างเลยโอ้โหนี่
ไม่ว่างเช้านี้อัดเทป
นะฮะครับ
เดี๋ยวอาจจะอัดเทปไปบวชพระเป็นคู่สวด
โอ้ฮะ
เสร็จแล้วก็มาฉันเพลที่บ้านโยมกรรมการ
ครับ
เสร็จแล้วต้องไปเทศงานศพ
ครับ
กลับมาต้องมารับแขกญาติโยมอีก
ครับ
อาตมาภาพสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนใช้ชีวิตอย่าประมาทพลาดพลั้ง ขอให้โยมจงสำเร็จนาแต่ประโยชน์ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีแต่ความร่ำรวยขอให้มีแต่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงในวาระดิถีปีใหม่ใจผ่องแผ้วจงคาดแคล้วทุกโศกโรคภัยหนีพยันตรายทั้งปวงอย่าได้มีเกษมสุขสวัสดีขอเจริญธรรมเจริญพร
สาธุ